อ้าว สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อบ้านเล่นเกมเราอยู่กันในเกม Seven Knights Idle Adventure นะครับผมวันนี้ก็เป็นเกมที่มาใหม่ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ของค่าย Netmarble ไปลุยกัน จริงๆผมเล่นแล้วนะครับ ผมลุยอยู่ผมชอบด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าตาหรือรูปลักษณ์อ่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับเกมแนว Idle นะครับ มา ดูกันดูกันดูครับ ภาพโคตรสวยครับทุกคนผมบอกเลยว่าเกมนี้ต้องมารีวิวให้ทราบ อันนี้รางวัลออฟไลน์ครับเราก็มีมีรางวัลออฟไลน์ให้ด้วยตอนที่เราไม่ได้เล่นเดี๋ยวผมขอรับ หนึ่งจุดสาม เท่านะครับ มันต้องรับนะนาทีนี้ โอเคครับก็สายฟรีอย่างเราต้องหมั่นดูโฆษณานะครับ นี่อัพมาเลเวลห้าสิบสามแล้ว อันนี้ผมผมตั้งใจเล่นแบบ จริงจังนิดนึงนะครับ เพราะว่าชอบ ชอบ Seven Knights ตั้งแต่ตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะครับมันภาคที่แล้วมันเป็นอะไรนะ turn-based turn-based แนว turn-based อันนี้เป็นแนว idle นะครับ ตอนนี้ผมยังทำ quest อยู่นะครับ มันยังมี quest ให้อยู่ เล่นเมื่อวานแบบโอ้โหนั่งเล่นทั้งวันเลย เก็บ quest ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มการ์ดกัน นี่ครับ มันก็จะมี quest ไล่ไล่ให้เรื่อยๆ อันนี้ด้านซ้ายบนเนี่ยเราดูด้านซ้ายบนกันก็เป็นพวกชื่อพวกพลังอะไรต่างๆนะครับ มีเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนชื่อได้อยู่ตรงนี้ อืม เรียกบอสเลย นี่ด่านเราอยู่ข้างบนนะครับ ด่าน นี่ร้อยแปดครับเราเราจะทำการเรียกบอสเพื่อผ่านด่านนะครับ มันจะมีเลือดกับเวลา ถ้าเวลาหมดแต่บอสยังไม่ตายแล้วก็แพ้นะครับ ต้องเรียกมาใหม่ โอเค ตรงนี้ก็ นี่ครับ การตั้งค่าอะไรต่างๆครับ จดหมงจดหมายโทรโข่ง นี่ ตรงนี้ก็มีการรับรางวัล กิจกรรมเยอะมากครับตอนนี้ โอ้ยคนเล่นเยอะนะทำไปเล่นไป รางวัลนี้ก็ ซื้อร้านค้าได้นะครับ เอามาเลือกตัวเพื่อจะ อัพตัวละครแหมผ่านนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสมาชิกของเรานะครับ เห็นไหม ด้านล่างเป็นสมาชิก สมาชิกเยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตอนนี้ผมเปิดได้เจ็ดตัวแล้ว แปด เก้า สิบ มันเปิดได้สิบตัวเลยครับ โอ้โห เยอะแยะไปไหนไม่รู้นะฮะ ดูตัวละครน่ารักไหม เราเดินได้ด้วยนะครับ นี่เราเดินได้ด้วยนะ โอเค มันมีอะไร อันนี้ อันนี้ก็เป็น channel ที่เขาคุยกันนะครับ โห นี่ผมแอบมาอ่านอยู่เหมือนกันนะครับ บางคนก็มีอันดับบอกด้วยนะครับ อันดับร้อยเก้าสิบห้าเอยอันดับยี่สิบแปดเอยโหโหดๆทั้งนั้น เออเออ นี่เราก็มาดูข้างล่างก็เป็นพลังต่อสู้นะครับ เห็นไหมครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ก็เพิ่มตามตัวละครของเราไป กด auto ได้นี่ ปิด auto ได้ แต่มันมาเริ่มถึงมันก็ให้กด auto เลยครับ อันนี้เงินเหรียญ แล้วก็เพชร สองพันสี่ร้อย เพชรนะครับ แล้วผมสุ่ม สุ่ม สุ่มการ์ดนะครับ ต้องสุ่มการ์ดนะครับ ไม่สุ่มการ์ดมัน มันไปต่อยากนะครับ เพื่อจะดูตัวละคร นี่ดูตัวละคร ดูตัวละครครับ ถ้าเคยเล่นภาคหนึ่งมา มันจะมี มันจะคุ้นๆบ้างบางตัวครับ ตอนนั้นผมเล่นอยู่ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยคุ้นนะครับ ตอนภาคหนึ่งมันเป็น mage ที่มันเอ้ยมันเป็น support นะครับ คารอนอะไรเนี่ย เขาก็จะมีประเภทบอกนะครับ ด้านซ้ายบนนี้ แล้วก็มีอาณาจักร อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ นี่ประเภทระยะไกลตัวนี้ระยะไกลอยู่กลุ่มกลางเขนศักดิ์สิทธิ์มี costume อยู่ด้านนี้ นี่ก็จะเป็นพวก โจมตีทั่วไปโจมตี critical แล้วก็ skill ของเขานะครับนี่ เลื่อนดูได้ เราก็ดูว่าเราชอบตัวไหนอะไรยังไงก่อนแล้วแรกๆก็เล่นไปก่อนนะครับ ก็มี ค่า status อยู่ด้านล่างนะครับ มีการ เลื่อนขั้นอันนี้เลื่อนขั้น ที่จะเพิ่มดาวอันนี้โหด แล้วก็เป็นการ up เวลอันนี้เป็นการคืน reset ตัวละคร นี่ ก็จะมีค่าอยู่ตรงนี้ มันก็มีค่าบอกว่า ตัวนี้ up แล้วเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะ ตัวนี้ค่า สองหมื่นหนึ่งพัน นะสามดาวนะอะไรอย่างเงี้ย รวมการ์ดครับรวมการ์ดนี่ up ซะหนึ่ง หนึ่งทีนะครับ นี่ก็เป็นการจัดทีมนะครับ เราจัดทีมแบบไหนก็ได้ตามที่เราสะดวก แทงยืนหน้า tank support อยู่หลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อยู่ที่เราจัดเลยนะครับ นี่ครับ แต่แต่ละตัวละครมันก็จะมีบอกแล้วเนี้ยเป็นรูปดาบ มันมีสี่สายนะครับ ตอนนี้ระยะไกล ระยะใกล้ประเภทฟังก์ชัน แล้วก็มีอ่า โล่ครับที่เป็นโล่นี่ประเภทป้องกันมันมีอยู่สี่สี่ สี่ประเภท โอเค เนี่ยเราก็ปล่อยเขาตีไปเรื่อยๆนะครับมันทีเด็ดเราต้องสุ่มตัวละคร นี่อันนี้ dungeon หมั่นเข้าทุกครั้งหมั่นเข้าบ่อยๆอันนี้ arena นะครับ อันนี้ยังไม่เปิดเลยของผม นี่พวกน้ำยาอะไรเอ่ยต่างๆอะไรเอ่ยครับเปิดไปเลยครับ โอ้ย ของแจกเยอะแยะตะแบะบ้าใบครับเยอะแยะมาก นี่ก็เป็นการอัพ เพื่อเลื่อนขั้นมันเหมือน passive skill ติดตัวของทีม อืมอัพไปครับ เหรียญเยอะนะครับนี่อัพให้เต็มนี่มันก็เลื่อนเป็นเลเวลสี่ คือมันเดินเดินมันต้องเดินไปตามกันนะครับไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมาเก็บไว้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นี่ผมดูโฆษณาหมดแล้วมันก็จะเพิ่ม ค่าต่างๆนะครับปริมาณ เอ็กซ์ พี เพิ่มเหรียญทองเนี่ยก็ดูโฆษณาไว้ก็ได้นะครับ นี่มี mission รายวัน กดรับไปเลยครับ คือความเจ๋งมันก็อยู่ตรงที่เราจะเลือกเซตตัวละครยังไงให้มันเดินเดินไปต่อได้นะครับเราจะเลือกแท้งอย่างเดียวมันก็ไปต่อไม่ได้ใช่ไหมฮะ damage อย่างเดียวมันก็ไปต่อไม่ได้ support อย่างเดียวมันก็ไปต่อไม่ได้คือเราต้องประสาน ให้มันลงตัวนะครับในแต่ละทีมมันต้องมีนู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องดูการ์ดด้วยนะครับ จริงๆถ้ามันเก่งแล้วมันไม่มีดาวไปต่อได้อะพอมันเล่นไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะตันนะครับ มันก็เลยแบบ ต้องเชื่อมต่อกับการที่เราต้องเปิดการ์ดด้วยนะครับ เนี่ยผมจะเปิดการ์ดสิบครั้ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แสงสีฟ้าก็ธรรมดาดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ที่ผมเจอตอนนี้เป็นแสงสีทอง อืม โดยการมันจะดูขอบจากตรงนี้ครับเห็นไหมครับขอบสีส้ม ตัวนี้หายากนิดนึง เนี่ยผมเสียดายตอนแรกอ่ะผมไม่กดเพชรหมดแล้วมันมีโอ้ถ้าเก็บจริงๆน่าจะได้ประมาณเกือบแสนเพชรได้นะครับ จนมาถึงตอนนี้นะ นะครับแล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดได้ ก็จะมี status มันต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับ คือยิ่งดาวเยอะยิ่งโหดว่างั้นเถอะแต่มันหาตัวเลื่อนขั้นยากคือมันต้องเอาการ์ดเหมือนกันนะครับมันถึงจะได้ เราถึงจะเลื่อนขั้นได้อืม นะครับ สามดาวตัวนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> เขาก็จะมี skill เสริมบอกอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังเปิดไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมอยากได้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปิดสามสิบครั้งให้ดูนะ เรียกบอสมา หน่อยสิโอ้ลีโอ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมแบบชอบแล้วเป็นค่าย Netmarble ด้วยแล้วก็เป็นเกมที่มันตัวละครมันคุ้นเคยนะครับเนี่ย นี่ครับ อย่างตัวเนี้ยตอนที่ผมเล่นนะแต่ผมเลิกไปนานแล้วครับเลิกไปหลายปีแล้ว ไอ้ซีกเนี่ยผมก็คุ้นเนี่ยไอ้ซีกเนี่ย เออดูดูตัวละครโคตรน่ารักครับดูดิ น่ารักนะฮะ คนเล่นเยอะแน่นอนเกมนี้ผมบอกเลย แล้วเขาก็จะมีอยู่ตรงนี้ นี่ เอ่อ ตอนนี้ผมยังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ สามพันสี่ร้อย โอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน สามพัน ครั้ง นี่ครับนี่หูได้ทั้งสามตัวโคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งครับทุกคนได้เอเรียลอลิสแล้วก็ซีกมานะครับสามตัวโอ้ย แล้วคิดดูกว่าจะเก็บอัพดาวได้นะครับมันเยอะมากเลยนะดูดิ แค่จะขึ้นสองดาวเนี่ยเจ็ด เจ็ดใบแล้วนะครับ คือฮีโร่มันเยอะฮีโร่มันเยอะ เรื่องของเรื่องนี่เราก็รับไปเรื่อยๆ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว มามาเล่นกันเยอะๆครับทุกคนบ๊ายบายครับ